วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนนี้นะครับทีมจ่าฝูงเชลซีจะเปิดสนามแสตมฟอร์ด บริดจ์นะครับรับการมาเยือนของฮัลล์ ซิตี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ความพร้อมของเกมการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับเชลซีภายใต้การนำทัพของอันโตนิโอ คอนเต้สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าไปช่วยทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเกมนี้เชื่อว่าจะปรับทัพเล็กน้อยจากเกมล่าสุดที่เอาชนะเลสเตอร์มา สามศูนย์ ด้วยการส่งเดียโก้คอสตานะครับที่พลาดลงเล่นในแมตช์ก่อนหน้านี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนที่ของวิลเลียมนะครับที่น่าจะหลุดเป็นตัวสำรองที่เหลือไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะแกนหลักก็ยังทัพโดยทางฝั่งของเนมันยามาติชครับเอ็งโกโลกองเต้มาร์กอสอลองโซวิกเตอร์โมเสสกับเปโดโรดิเกสและก็เอเดนอาซา มาดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับฮัลล์ ซิตี้นะครับภายใต้การนำทีมของมาโกซินวานะครับวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางฝั่งของดิวเมอร์ซี่เอ็มโบกานีกับอาเมดเอลโมฮามาดีนะครับสองตัวเก่งที่มีคิวรับใช้ทีมชาติในการลุยศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเช่นเดียวกับทางฝั่งของวิลคีนนะครับเกร็กลูเออร์มาคุสเฮริกเซนนะครับไบรอันเลนิฮานเมเซส โอดูบาโยนะครับอเล็กบรูซแล้วก็อัลลานแม็กเกรเกอร์นะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้เจ็บหมดเลยนะครับการจัดทัพไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่เอาชนะบอร์นมัธมา สามหนึ่ง นะก็มีทางฝั่งของอาเบลเอเนเดสกับโรเบิร์ตนอตกราฟนะครับยืนเป็นคู่หน้านะครับลงล่าตะข่ายแล้วก็วางทางฝั่งของไรอันเมสันทอมฮัดเดอร์สตันนะครับแล้วก็แซมครูคัสครับเป็นสามห้องเครื่องที่จะคอยคุมเกมอยู่ด้านหลังในวันนี้นะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่เจอกันทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับเชลซียังไม่เคยแพ้ให้กับฮัลล์ ซิตี้แม้แต่เกมเดียวเลยโดยสิงห์บลูนี่ชนะไป เจ็ด นัดแล้วก็เสมอ สอง เกมส่วนผลการพบกันในนัดแรกของซีซั่นนี้นะครับเป็นเชลซีที่บุกไปเก็บ สาม แต้มเหนือฮัลล์ ซิตี้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ มาดูโปรแกรมการแข่งขันในค่ำคืนนี้กันบ้างนะครับนอกจากเชลซีเจอกับฮัลล์แล้วยังมี คู่แรกนะครับของวันนี้ สิบเก้านาฬิกานะครับเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีอาร์เซนอลเจอกับเบรนลีย์นะครับเงื่อนไขของการแข่งขันวันนี้ครับเชลซีหากว่าเก็บสามคะแนนได้จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ทำแต้มเนี่ยห่างจากรองจ่าฝูงอยู่ถึงเก้าคะแนนด้วยกันนะครับแต่หากอาร์เซนอลวันนี้เอาชนะเบรนลีย์ได้นะครับก็จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแทนที่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ทันทีนะครับ